วิธีตั้งเป้าหมายง่ายๆให้คุณประสบความสำเร็จไวขึ้นไม่มีใครนะคะค้นพบวิธีการวางเป้าหมายตั้งแต่แรกเริ่มหรอกค่ะว่าเป้าหมายในชีวิตที่แท้จริงแล้วเนี่ยของเขาคืออะไรจนกว่าคนคนนั้นจะได้พยายามออกค้นหาออกตามหามันอย่างจริงจังเท่านั้นอันดับแรกเลยถ้าหากว่าคุณอยากจะค้นหาเป้าหมายแล้วใช้วิธีการง่ายๆต้องการที่จะประสบความสำเร็จไวคุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะคะสิ่งแรกเลยก็คือสรุปตัวเองให้ได้ในประโยคเดียวยังไม่ต้องใส่เป้าหมายอะไรยิบย่อยลงไปเยอะให้คิดถึงจุดหมายที่คุณต้องการแล้วสรุปเป็นรูปธรรมให้ได้เพียงแค่ประโยคเดียวสั้นๆเช่นฉันต้องการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจฉันต้องการเป็นนักเขียนฉันต้องการเป็นคนรุ่นใหม่ที่สอนวางแผนการเงินฉันต้องการเป็นติวเตอร์ออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยจงเริ่มต้นด้วยคำถามสำคัญที่ว่า เป้าหมายของคุณสรุปได้เป็นประโยคเดียวแบบโดนๆทุกความยิ่งใหญ่ของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกล้วนถูกถ่ายทอดด้วยคำพูดประโยคเดียวทั้งนั้นค่ะวิธีการที่สองคือเขียนสิ่งที่คุณอยากมีอยากทำอยากเป็นขึ้นมาสิบอย่างยกตัวอย่างเลยว่าฉันอยากมีบ้านแบบไหนอยากมีคู่ชีวิตแบบไหนอยากมีรถยี่ห้ออะไรอยากทำอะไรก็แล้วแต่ให้เขียนขึ้นมาสิบอย่างสองฉันอยากเป็นอะไรอยากเป็นนักลงทุนอยากเป็นนักพูดอยากเป็นผู้นำชุมชนอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจคุณอยากเป็นอะไรลองลิสต์ขึ้นมาให้ครบข้อที่สามคือฉันอยากทำอะไรเขียนขึ้นมาสิบอย่างบางสิ่งบางอย่างเที่ยวรอบโลกการพัฒนาชีวิตผู้คนลองหากระดาษขึ้นมาสักแผ่นแล้วเขียนมันลงไปพี่หญิงเชื่อว่าการเขียนสิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นอยากมีขึ้นมามันจะทำให้เรารู้ความต้องการรู้ความปรารถนาของเราขึ้นมาจริงๆและข้อที่สามค่ะสิ่งที่เราต้องทำถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นเป้าหมายข้อที่สามคือคุยกับตัวเองบางคนบอกว่าการคุยกับตัวเองมันบ้าหรือเปล่าพูดกับตัวเองมันบ้าหรือเปล่าพี่หญิงไม่ใช่การที่เราคุยกับตัวเองวันวันหนึ่งเนี่ยเราให้เวลากับการคุยกับคนอื่นเยอะมากแต่พี่หญิงอยากให้เราใช้เวลาในการคุยกับตัวเองแค่วันหนึ่งสักห้าหรือสิบนาทีคุยกับตัวเองแบบไหนเหรอง่ายๆค่ะด้วยการตั้งคำถามฉันต้องการอะไรวันนี้ที่เป็นอยู่ดีพอแล้วหรือยัง แล้วก่อนนอนทุกคืนค่ะขอให้ทำเหมือนเดิมโดยถามตัวเองฉันทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมและตัวฉันวันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า การพูดกับตัวเองแบบนี้นะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเป็นการเพิ่มพลังทางบวกเป็นการให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมเลยลองเอาวิธีการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆให้สำเร็จไวสามข้อนี้ไปลองใช้ดูพี่หญิงเชื่อว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ประสบความสำเร็จได้ไวกว่าเดิมแล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ